ผู้อำนวยการศรส.สั่งใช้กฎหมายเด็ดขาดกับผู้ชุมนุมที่ไปปิดล้อมสถานที่ราชการและเคหสถาน พร้อมแจ้งสถานทูตทั่วโลกประจำประเทศไทยและสื่อมวลชน ให้เข้าใจถึงการทำงานของศรส.ขณะที่กรมป่าไม้เปิดทำการตามปกตินะคะ หลังจากกลุ่มกปปส.ได้ปิดประตูหน้าไว้เมื่อ 5 วันที่ผ่านมาค่ะ นายสุขุมมิตรสาผู้อำนวยการสำนักบริหารกลางเปิดเผยว่าวันนี้กรมป่าไม้เปิดให้ข้าราชการเข้าปฏิบัติหน้าที่ตามปกติวันแรก หลังจากกลุ่มกปปส.ได้ปิดประตูหน้าไว้เมื่อ 5 วันที่ผ่านมา โดยได้ระดมเจ้าหน้าที่เร่งทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ ทางนี้กรมป่าไม้ได้รับผลกระทบจากการที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ตัดน้ำตัดไฟ แต่ว่าเบื้องต้นแก้ไขจนสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว และหากถูกปิดล้อมจากกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้ง ทางศรส.จะส่งหน่วยงานเพื่อมาเจรจาต่อรองให้ ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผอ.ศรส.ประกาศจะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนับแต่วันนี้ หากกลุ่มผู้ชุมนุมไปบุกรุกสถานที่ราชการและเคหสถานจะเข้าจับกุมทันที โดยเตรียมทำหนังสือแจ้งสถานทูตทั่วโลกประจำประเทศไทย และสื่อมวลชนให้เข้าใจการทำงานของศรส.ทั้งนี้การสั่งเอาผิดเอาจริงกับผู้ชุมนุมไม่ใช่เพราะไปปิดล้อมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้แต่ถึงเวลาที่ต้องทำเพื่อเรียกร้องความสงบกลับสู่ประเทศ